จับแล้วฟิกจับแล้ว
อืม
เปิดบัตรครับผม บัตรโดดแล้ว
โดนโดนโดนมันมันจะต้องขอบมันต้องขอบมันต้องขอบ
ปิด
เรามานะเรามานะเรามานะ
โอ้เหี้ย โอ้โห บัตรสวยแต่ผมไม่มีอะไรแล้ววะ
เรารอด เฮ้ย
โล่
มันฟิกมันฟิกมันฟิกมันตายมันตาย
ฮ่าฮ่า
ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปสนุกๆของผมกันนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอให้สำหรับชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของทาง Food Panda นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่า Food Panda เนี่ยเอาใจเกมเมอร์มากๆเลยนะครับมีส่วนลดมากมายให้สำหรับชาวเกมเมอร์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาอธิบายวิธีการได้รับโค้ดส่วนลดนี้กันนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือการเข้า Food Panda นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ของกินของใช้นะครับผมอ่าอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่ทาง pandamart นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่า pandamart เนี่ยใช้เป็นประจำเลยนะครับอย่างที่ผมเคยทำรีวิวไปนั่นเองนะครับมีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายเลยนะครับผมต่อมานะครับผมโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับจะอยู่ที่อ่า Health and Beauty นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือความงามและของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะครับผมอ่านี้นะครับผมผมก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม ในหมวดของ Health and Beauty นะครับผมก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะครับผมผลิตภัณฑ์สระและก็ดูแลเส้นผมนั่นเองนะครับรวมถึงอ่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าต่างๆนะครับผมก็จะมีให้อย่างครบเลยนะครับผมมีครบครันทุกอย่างเลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับก็คือเลือกสินค้านะครับที่เราต้องการนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับผมขอเลือกสินค้าที่ผมใช้อย่างเป็นประจำก่อนนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็อ่าเลือกสินค้าที่ผมต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยอ่าเราไปดูกันนะครับก็คือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีส่วนลดอยู่นะครับเป็นทางโปรโมชั่นของทาง Food Panda นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ใส่โค้ดส่วนลดเลยนะครับก็ลดไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมที่เราจะมาบอกโปรโมชั่นกันในวันนี้นะครับก็คือโค้ดส่วนลดสำหรับชาวเกมเมอร์ทุกคนนั่นเองนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่สองโค้ดนะครับในหมวด Health and Beauty ครั้งนี้นะครับผมก็คือถ้าหากใครนะครับยังไม่เคยสั่ง Food Panda เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมก็ถ้าหากสั่งครบสามร้อยบาทนะก็กรอกโค้ดส่วนลด GAMMER หนึ่งร้อย ได้เลยนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ GAMMER หนึ่งร้อย นะครับผมก็จะได้ลด อ่าโค้ดส่วนลดเนี่ยทันทีเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทถ้าหากสั่งซื้อครบสามร้อยบาทนั่นเองนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แต่อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าหากใครเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของทาง Food Panda อยู่แล้วนะครับผมเขาก็มีโค้ดส่วนลดให้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าหากสั่งซื้อครบสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็กรอกโค้ด G A M M E R เจ็ดสิบ นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ G A M M E R เจ็ดสิบ นะครับผมก็จะได้รับโค้ดส่วนลดเนี่ยเจ็ดสิบ บาทไปเลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าโค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าของทาง Food Panda นะครับรวมถึงลูกค้าใหม่ของทาง Food Panda เนี่ยเขาก็มีการแจกโค้ดส่วนลดต่างๆมาให้อยู่แล้วนะครับผมโอเค อ่าเราไปเริ่มกรอกโค้ดกันเลยนะครับของผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของทาง Food Panda อยู่แล้วนะครับผมก็กรอกโค้ดไปเลยนะครับ G A M M E R นะครับเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำนะครับผมเคยใช้อยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็จะได้รับส่วนลดอีกไปเลยนะครับเจ็ดสิบ บาททันทีเลยนะครับนี่นะครับผมการสั่งซื้อสินค้าของผมครั้งนี้นะครับผมก็ได้รับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็เป็นของโปรโมชั่นที่มีอยู่แล้วนะครับของทาง Food Panda นะครับรวมถึงโค้ดส่วนลดที่เอาใจเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับลองไปโหลด Food Panda แล้วก็มาลองสั่งกันดูเยอะๆนะครับผมแล้วโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับผมก็มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาสั่ง Food Panda กันเยอะๆมาใช้โค้ดส่วนลดกันเยอะๆนะครับผม
ไปเลย
สองร้อย ไอ คิว ใช่ไหม
เขาก็มั่นใจมากเลยนะว่าแบบอยู่ตรงนั้นเยอะอะถ้ากลับกันคนหนึ่งมันก็น่าจะแบบไม่โดนเอ็นไป
เออ ไม่โดดไม่โดดเราว่าเราว่าแค่คนเดียวก็ได้แล้วจังหวะนั้นน่ะ
ขอแค่คนเดียวที่ชุดคิดว่ามันมืดมืด
นะครับ
จะมาเป็นหนึ่งในดาวที่หนึ่งร้อยของข้าจ้ะ
โหเก่งกับเราอะ เอาไหมเอาสักอัน
บนครึ่งหลอด
เหลืออีกเม็ดนึง
ถ้าเราทิ้งไว้มันมันจะหายไปปะ
มันน่าจะหายปะ
หายหายหายแต่ไม่รู้กี่วิไม่เคยนะ
แบบสแต็กไว้อะไรเงี้ยเอาไว้ล่อซื้อฝั่งตรงข้ามให้มาเก็บอะไรเงี้ย แบบหิวไงเม็ดเดียวเม็ดเดียวอร่อยดีเก็บปุ๊บดักสาม
เพิ่งเอาไปเพิ่งเอาเลสไป ไม่สี่
ไม่สี่ แต่ป่าเราช้าก็เยอะเลยนะ ไม่ได้ช่วยฟาร์ม
อืม
ไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยฟาร์มก็ได้ <laughs> จบมาไม่มีอะไรทำอยู่ดี
จริง
เห็นหมด
เฮ้ยโดดแล้ว เนาะ
เอ้ยไอ้นั่นมันแย่อ่า
ไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างงี้ มันโดดมันโดดไป
มุมมัน
แล้วก็จริงแต่ว่า เจ็บอยู่
มุมมันแย่นะ
ก็เล็กจะขึ้นพร้อมไหมนี่เลยวะ
แอบอยู่อ่ะเราเราว่ากิจก็ตีได้นะถ้าเราแอบกันอยู่
เอาไง เดี๋ยวไป cover เกตแล้วกัน
ความรู้สึกว่าบัตรมันยังอยู่ในภูมิมาดิ มันนันเงียบมากเลยมันจะเตะเป็นแม่งก็
ไม่นาน พี่ดูให้พี่ดู มันมีมีตัวหนึ่ง
ฮาด้วยแพทเนี่ย นี่ไง
เอาปะ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวแล้วแค่สองคน
<laughs>
เอาคอนเล็กไปก็พอแล้ว
ไม่ให้มันดับ
เรารีก่อนเรารีก่อน เจ็บปะ
เข้ามาตี
พี่ชอบเก็บปะเดี๋ยวผมเก็บ
เก็บอะไรเก็บอะไร
คนละสองสามเม็ดไหมแบ่งปันความสุข
ก่อนฮะ ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรเป็นลมเป็นลม
แบ่งปันรอยยิ้ม ก็เอาเลือดไง ไม่ได้เลือดเลยนะเว้ยพี่
โอ้โหคลิปคิด <laughs> มีเดลิจะได้ไฟก่อนแล้วมั้ง โคตรเศร้าอะเลือดแม่งรีโคตรน้อยเลย
มันจะข้ามหลังเรียได้พี่มาทันไหมไอ้ทอนอะ
ใช่ใช่ใช่ ไปไป
เนี่ย อิกกี้
ดูฮะ
ไม่ได้ปลาสองด้วยไม่มีสแต็กแล้วมั้งน่ะ โอ้ยล็อกซี่มาแทนวะ ลากเลยก็ได้พี่มาร์ค
เราได้
โอเค
รอมันติก่อน
ได้ป่าวะเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยว โอ้โห
เรามีมังกรใหญ่อันนี้ติดเคิร์ดเลย
ขึ้นบนบนเยอะบนเยอะบนเยอะอิกกี้อยู่ด้วยอิกกี้อยู่บนด้วย ล็อกซี่ด้วย
โอเคพี่เฮ้ยเฮ้ยฟิกจับแล้วฟิกจับแล้ว เปิดบัตรครับผม บัตรโดดแล้ว
โดนโดนโดนมันมันจะต้องขอบมันต้องขอบมันต้องขอบ
ติดขอบชีสนี่หว่า
เออมันมีขอบมันมีตันสองรอบไงใครเข้ามา
สิบวิเราถึงมีไถอ่ะเอ้ยมันอยู่ในมันอยู่ในวงนั่นน่ะ
เดินออกไม่ได้เลยใช่ป่ะเมื่อกี้
เรามานะเรามานะเรามานะ
โอ้ยเหี้ย บัตรสวยแต่ผมไม่มีอะไรแล้ววะ
เรารอดเฮ้ย
โล่
มันฟิกมันฟิกมันฟิกมันตายมันตาย
ฮ่า
โคตรสวย
ฉันนะผู้ใช้เน็ต
เอาอีกปะล่ะเดี๋ยวผมว่าบัตรมันจะโดดมาใส่ผมนะ
เกือบตุย
อ่ะ ลองใจหน่อยไหมพี่
ลองใจกะพอไหมฮะ
นี่ไงล็อกซี่จับแล้วด้วย
เพื่อนเราเพื่อนเราไม่น่าลองเลยนะทอนนี้เม็ดเดียวนะคิดปึ๊กปึ๊กเลยนะ
ไอ้ตายมันต้นเกมโอ้ยเฮียตายเฮ้ย
ตอนนี้ตายตอนนี้ตาย
เฮ้ย มีบัตรด้วย
โอ้ ต้องหาช็อตตื่นเต้นเล่นสิวะพี่ เล่นเกม
อุ้ยไม่โดนโอ้
ตื่นเต้นเกิน มันติดแล้วใช่ไหม
เหมือนจะยังปะ
โอเคจะได้ไม่กลัว
ใกล้จะมีละใกล้ละใกล้ละ
ไม่มันติ เจอแกแต่มันยังไม่ใช่เมื่อกี้ป่ะ
ต่อยให้อยู่ต่อยให้อยู่
เออแต่เมื่อกี้ไม่มี
รู้สึกว่าเมื่อกี้เพิ่งจับจิตไปป่ะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับมาจับไอ้คีรา
อ๋อ
นี่เราไปลงแกงล่างแล้วกันแอบก่อน
จะไปรับ
อย่าเล่นกันมีปะ
มึงขออย่างนี้ก็ได้เหรอวะกูไม่ได้เล่นดีมึงจับกูไม่โดนเอง
ผมไม่ได้ว่ะมีบัตรอยู่
ผมเกลียดการที่เราต้องเดินมาเป็นวงกลมมากเลยว่ะพี่กับการตีมังกรเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
ต้องเดินจงกรมหนึ่งที
ใช่ แล้วคือถ้าเกิดแบบมีคนอยู่แถวๆนั้นสโตอยู่อะเหมือนฆ่าตัวตาย
อืมต้องเดินจงกรม ได้นะเนี่ยพี่บอ
เสียเวลาโคตร
นี่มัน
ป้อม
นานตีละตีละตีละโซนให้
เจ็บอยู่นะมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วอย่างนี้ โอ้โหล่างสองเฉย
เอ้ยตายแน่
ตายแล้ว โอเค
ก็รอบัสมาโดดผมเลยละกัน
แล้วจุดล่าง
ออกซี่จับ ไม่ ยี่ เคลียร์แล้วโอ้เลสขึ้นพอดี
ไปแล้วจู้ จะไม่โดนเลย ไปกลางก่อนได้ไหมอยากหิวอ่ะ อันตรายแต่ก็หิวอยู่หิวคีปอยู่
ได้ช่วยเคลียร์
มี เก็บฮันนี่ฟุตก่อน
อันนี้ฟุตที เหมือนจะจะ
สิบบาทสิบบาทสิบบาท แฮร์รี่เรารวยกว่าเขาสองพัน
ล็อกซี่หายนะระวังด้วย
ไป อ่าบัตรเข้ากลางนะบัตรกระทอน คลิปขึ้นตัวนึง
เฮ้ยไป
บัตรกระทอนอยู่กลางเมียนมีล็อกซี่ด้วย
ทอนครึ่งหลอดทอนครึ่งหลอด เลดขึ้น
ออกสโลว์ให้พี่เมย์
ไม่ใช่เลดโอ้ยยังโดนอีก
นี่อันนี้ไปกิน
บัตมันจะขึ้นมาบนปะวะ
ครึ่งหลอดละ อิกกี้อ่ะ อยากได้ฮิวจังเลย
ไม่มีเลยมันมีพาสซีฟอันนั้นแล้วเลย
<laughs> อยากได้ฮิวจัดจัด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อ่ะอิกกี้ครึ่งหลอด
Your team has destroyed a tower.
ชิวชิว
ครึ่งหลอดเหมือนกันในบัตเตอร์อะบัตเตอร์ไฟ
ไปกันงั้น
ต้องเอา buff ไอ้นี่ว่ะ buff ไอ้ dark อะจะได้
รีรีเลียดนะ
เออจะได้รีเลือด ไม่งั้นแม่งโดนโป๊กอิกกี้ไม่ไหวว่ะ
รอก็ได้ รอก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจอยมีฟอร์ตี้แล้วอีกินจะโป๊กยากขึ้นมาละฟอร์ตี้มันละ เดี๋ยวมันโป๊กมันต้องโดนสโลว์แล้วที่มีกระต่ายแล้วกันนะ
ได้เลยครับหมัดละครึ่งหลอดอยู่ตอนนี้
มันจะช่วยๆกันนะมันก็ร้องร้องอยู่ละ
อืมไม่อยากกงอยากเกี่ยวอะไรเลยหรอวะ
เฮ้ย
มันเล่นรอแพ้เลยนะ
โดนโดนแล้ว
เหยียบไหมเหยียบไหม
โดนสโลว์โดนสโลว์มู
เออมันต้องเหยียบแบบนั้นแหละต้องเล่นหน่อย
ครึ่งหลอดเวเลสจ้า
นี่มิ
เดี๋ยวด้วย ไอ้ยสวย
ไงให้โลให้วิ่งมาวิ่งไปไปสวย
อู้
เฮ้ยมันจะเวนอมกูปะเนี่ย อย่านะโอเคเวนอมไปแล้ว
โลให้แล้วสโลให้แล้ว
ไปแล้วจู้ เฮ้ย
ไม่เอางั้นเลย
เหยียบอ๋อ เฮ้ยเกือบตายแล้วกู เบิดลงหัวแล้วนั่นน่ะ
ดีนะดีนะมารับกันดีนะดอยมารับแฟนไปกันแตก
ไม่ไม่ไม่ช่วยอันติดอยไม่
บอกเลย
ไม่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 เมื่อกี้หัวมันตกใส่หัวผมละเสี้ยววิ
ช่วยอะไร การซีซีไม่ได้การทำเพจ
เสี้ยววิเลย
แบบโอ้ยเกือบ
เกือบไม่ทันเสี้ยววิเรียบร้อย ระเบิดตกใส่หัวตาย เปิดเกมแรกมา คิวจัด
ชิวเกิน